ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเอาทีละองค์ครับงั้นพี่จินตนานั่ง สวดมนต์ไปก่อน ครับตอนนี้ ทรัพย์สินนั้นเป็นของนอกกายที่ท่านทั้งหลายหามาได้ จะเป็นทองคำแหวนทองคำสร้อยทองคำพระทองคำ บัดนี้จะได้เป็นพุทธบูชา จะได้เป็นพุทธบูชาจะได้เป็นพุทธบูชา นะครับ นะครับส่วนนี้ เอาท่านทั้งหลายสาธุพร้อมกันดังๆครับหนึ่งสองสามสาธุ สาธุ สา ธุ เมื่อเจ้าพนักงานเชิญทองที่เบ้าหลอม ขอเชิญท่านทั้งหลายสวดอิติปิโสพร้อมกันครับ อิ ติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชา จารณสัมปัน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร